ถ้าคุณชอบเรื่องผี ที่นี่มีเรื่องเล่า สวัสดีครับ เรื่องราวที่ผมจะนำมาเล่าในวันนี้ส่งมาจากคุณแก้มครับ คุณแก้มเล่าว่า เกือบทุกคืนที่มีฝนฟ้าคะนอง ถ้าเรามองลอดผ่านหน้าต่างห้องนอนของเราออกไปที่สนามหญ้าบริเวณข้างบ้านของบ้านหลังที่ติดกับบ้านของเรานั้น เรามักจะได้พบเจอกับหญิงชราผมขาวทั้งหัว นั่งตากฝนอยู่กลางสนามหญ้า แสงสว่างเป็นระยะระยะที่เกิดจากฟ้าแลบ ยิ่งเพิ่มความน่ากลัวให้ภาพที่เราเห็นอยู่ตรงหน้ามากยิ่งขึ้นเป็นทวีคูณ ถึงแม้เราจะรู้ดีว่า ยายเอี้ยง หญิงชราผมขาวที่นั่งอยู่ตรงนั้นแกได้ตายไปแล้ว แต่เราก็อดไม่ได้ที่จะแอบไปดู และทุกๆครั้งที่เราเห็นดวงวิญญาณของยายเอี้ยง เรามักจะเกิดคำถามขึ้นในใจของตัวเองอยู่เสมอ ว่ายายเอี้ยงแกมานั่งรอใคร และทำไมแกถึงยังไม่ยอมไปผุดไปเกิด สำหรับเราแล้ว เรื่องที่เราเห็นผียายเอี้ยงถือเป็นเรื่องปกติ เพราะบ้านของเราอยู่ติดกับบ้านร้างที่เคยมีเหตุการณ์ฆาตกรรมเกิดขึ้น แน่นอนว่า เมื่อตอนที่เหตุการณ์น่าสลดหดหู่และสยดสยองเกิดขึ้นใหม่ๆนั้น เรารู้สึกกลัวทุกครั้งที่ก้าวเท้าออกจากบ้าน จากคนที่ไม่เคยเห็นผีมาก่อนเลยในชีวิต ก็มาเห็นครั้งแรกตอนที่ข้างบ้านตัวเองมีผีนี่แหละ เหตุการณ์สยดสยองนี้เกิดขึ้นตอนที่เราอายุได้สิบหกปี บ้านร้างเหตุฆาตกรรมหลังนี้ เดิมทีนั้นมีครอบครัวครอบครัวหนึ่งอาศัยอยู่ สมาชิกในครอบครัวนี้มีสามคน คือตาชาย ยายเอี้ยง และลูกสาวชื่อป้าตุ ครอบครัวของเราค่อนข้างสนิทกับครอบครัวของป้าตุ เพราะบ้านอยู่ติดกัน อีกทั้งทุกคนในครอบครัวของป้าตุก็อัธยาศัยดี มีน้ำใจคอยแบ่งปันผักผลไม้ให้แก่ครอบครัวของเราอยู่เสมอ ทำให้ตอนเป็นเด็กเราชอบไปเล่นที่บ้านของป้าตุเป็นประจำ ช่วงที่เราเรียนอยู่ชั้นม สี่ ป้าตุได้แต่งงานกับชายชาวต่างชาติ แล้วย้ายไปอยู่ที่ต่างประเทศ ทำให้ตาชายกับยายเอี้ยงต้องอยู่ด้วยกันเพียงสองคน เนื่องจากว่าตาชายกับยายเอี้ยงไม่ยอมเดินทางไปด้วย ป้าตุจึงฝากให้ครอบครัวของเราช่วยสอดส่อง เป็นหูเป็นตาดูแลผู้สูงอายุทั้งสองคนให้ด้วย แต่ความสัมพันธ์ของตาชายกับยายเอี้ยงกลับไม่ได้เป็นดังเช่นตอนที่ป้าตุอยู่ พฤติกรรมของตาชายเริ่มเปลี่ยนไป ตั้งแต่ตอนที่ป้าตุย้ายไปอยู่ที่ต่างประเทศกับสามี เรามักจะได้ยินเสียงทะเลาะกันของตาชายกับยายเอี้ยงเป็นประจำ ทั้งก่อนหน้านี้ทั้งสองคู่ดูรักใคร่กันดี ต่อมาครอบครัวของเราก็เริ่มสังเกตว่ายายเอี้ยงไม่ค่อยออกมานั่งเล่นที่ข้างบ้านเหมือนเดิม สองถึงสาม วันเราถึงจะได้เห็นยายเอี้ยงออกมานอกตัวบ้านสักครั้งหนึ่ง และเราสังเกตเห็นว่าตามเนื้อตัวของยายเอี้ยงมักมีรอยฟกช้ำเหมือนถูกทำร้ายร่างกาย แต่พอถามยายเอี้ยง ยายเอี้ยงก็ตอบกลับมาว่ายายเอี้ยงหกล้ม ครั้นแม่กับพ่อของเราอาสาจะพาแกไปหาหมอที่โรงพยาบาล ยายเอี้ยงแกก็ไม่ยอมไป และที่สำคัญคือตาชายมักจะชักสีหน้าไม่พอใจที่เห็นยายเอี้ยงมาพูดคุยสนทนากับครอบครัวของเรา แต่สมัยนั้นการติดต่อสื่อสารยังไม่ได้สะดวกสบายเหมือนทุกวันนี้ พ่อกับแม่เราจึงไม่รู้ว่าจะติดต่อกับป้าตุ๊อย่างไร ดังนั้นจึงต้องรอให้ป้าตุ๊เป็นคนติดต่อมาก่อน เราสังเกตว่าตาชายกลายเป็นคนโมโหร้ายไปแล้ว ทุกครั้งที่ยายเอี้ยงออกมารดน้ำต้นไม้ที่สนามหญ้าข้างบ้านซึ่งติดกับบ้านของเรา เรามักจะได้ยินเสียงตาชายตะโกนเรียกยายเอี้ยงให้เข้าบ้านเสมอ ภายในระยะเวลาไม่ถึงสามเดือนบ้านของป้าตุ๊ก็เริ่มทรุดโทรม ไม่มีใครรดน้ำต้นไม้ ไม่มีใครมาคอยตัดแต่งกิ่งไม้ที่ยื่นออกไปนอกบริเวณบ้าน และไม่มีใครมาตัดหญ้าเหมือนสมัยที่ป้าตุ๊ยังอยู่บ้านหลังนี้ เรื่องของตาชายกับยายเอี้ยงนั้น พ่อกับแม่ของเราเห็นว่าเป็นเรื่องภายในครอบครัว จึงไม่กล้าเข้าไปยุ่งวุ่นวายถามไถ่ อย่างที่เราบอกไปแล้วว่า สองถึงสาม วันเราถึงจะได้เห็นยายเอี้ยงออกมาล้างจานและทิ้งขยะ แต่ยายเอี้ยงกับตาชายไม่ได้ออกมานั่งเล่นคุยเล่นกับคนในครอบครัวของเราเหมือนที่เคยเป็นมาจึงทำให้ไม่มีใครกล้าเข้าไปพูดคุยถามไถ่ มีอยู่วันหนึ่งในฤดูฝน วันนั้นฝนตกตลอดทั้งคืน เราได้ยินเสียงตาชายโวยวายตั้งแต่หัวค่ำช่วงเวลาประมาณสองทุ่มครึ่งตอนนั้นลมแรงมาก ท่าทางเหมือนกับว่าจะมีพายุและฝนจะตกหนักอีกทั้งละครหลังข่าวกำลังจะมา เราจึงรีบวิ่งขึ้นไปปิดหน้าต่างบนห้องนอนของเรา ขณะที่เรากำลังปิดหน้าต่างนั้นเราสังเกตเห็นยายเอี้ยงออกมายืนอยู่หลังบ้าน เราจึงหยุดมองจ้องไปที่ยายเอี้ยงที่ยืนอยู่ตรงนั้น จู่ๆยายเอี้ยงก็หันควับขึ้นมามองเรา เหมือนยายเอี้ยงรู้ว่าเรากำลังแอบมองยายเอี้ยงอยู่ แต่ใบหน้าของยายเอี้ยงที่เราเห็นในตอนนั้นเขียวช้ำบวมปูดไปทั้งหน้า และดวงตาของยายเอี้ยงก็ขาวโพลนไปทั้งดวง ใบหน้าของยายเอี้ยงที่เราเห็นเหมือนผีในละครไม่มีผิด เราตกใจมากพร้อมกับรู้สึกขนหัวลุกขึ้นมา เราจึงรีบลงมาหาพ่อกับแม่ที่ชั้นล่างโดยที่ลืมปิดหน้าต่างห้อง เรารีบเล่าให้พ่อกับแม่ฟังว่า เราเห็นยายเอี้ยงหน้าตาเหมือนผี พ่อรีบเดินไปดูที่หลังบ้านก็ไม่เห็นจะมีอะไร แม่จึงว่าเราคงคิดมากจนตาฝาดไปเท่านั้น แต่อันที่จริงแล้วพ่อกับแม่ของเราก็สงสัยเหมือนกันว่ายายเอี้ยงหายไปไหน เพราะไม่เห็นแกออกมาทิ้งขยะหน้าบ้านหลายวันแล้ว เราเองก็รู้สึกถึงความผิดปกติเหมือนกันเพราะเห็นแต่ตาชายเอาขยะออกมาทิ้ง และตาชายก็มักจะออกไปข้างนอกเพียงคนเดียว กลางดึกคืนหนึ่ง เราได้ยินเสียงฮือฮือ ดังแว่วมาจากข้างบ้าน เราก็เข้าใจว่ายายเอี้ยงอาจจะถูกทำร้ายร่างกายอีกเราจึงแอบไปดู แต่ก็ไม่เห็นอะไร ได้ยินเพียงเสียงร้องไห้สะอึกสะอื้นดังมาเป็นระยะระยะเท่านั้น เสียงที่เราได้ยินนั้นเป็นเสียงที่เยือกเย็นจนชวนให้ขนหัวลุกถึงขนาดที่ว่าต้องปิดม่านหน้าต่างไม่ให้ตัวเองมองเห็นบ้านของป้าตุ๊เลยทีเดียว เช้าวันต่อมาตรงกับวันหยุด เรากำลังไปตากผ้าช่วยแม่ที่ข้างบ้าน ทุกครั้งที่มีลมพัดมาเรากับแม่ก็จะมองหน้ากันเพราะมันจะมีกลิ่นเหม็นเน่าลอยตามลมมาด้วยทุกครั้ง แม่จึงบอกกับเราว่าอาจจะมีหนูมีแมวมาตายแถวๆนี้ก็ได้ แต่เรารู้สึกว่ากลิ่นมันแรงเกินกว่าที่จะเป็นสัตว์เล็กๆอย่างเช่นหนูหรือแมว หลังจากตากผ้าเสร็จเรากับแม่จึงช่วยกันเดินหาที่มาของกลิ่นนั้น เราสองคนแม่ลูกข้ามรั้วไปจนถึงบริเวณบ้านของป้าตุ๊ด้วย สิ่งที่ผิดปกติคือเหมือนกับว่าสนามหญ้าข้างบ้านของยายเอี้ยงกำลังมีการปรับปรุง เห็นมีก้อนหินก้อนอิฐรูปสัตว์ปูนปั้นและดินสำหรับทำสวนวางอยู่ทั่วบริเวณ ทั้งที่ช่วงก่อนหน้านี้แค่ยายเอี้ยงออกมารดน้ำต้นไม้ก็ถูกตะโกนมาดุว่าให้กลับเข้าบ้าน เรากับแม่จึงคิดว่าป้าตุ๊อาจจะกลับมาเยี่ยมตาชายกับยายเอี้ยงก็ได้ แต่หลายวันผ่านไปก็ไม่มีวี่แววของป้าตุ๊หรือสมาชิกคนใดภายในบ้านมาทำสวนเลย มีเพียงตาชายที่ออกมาทิ้งขยะแล้วก็กลับเข้าบ้านไปโดยที่ไม่ทักทายใครแม้แต่น้อย ช่วงพักหลังๆมานี้เรามักจะเห็นยายเอี้ยงโผล่มาแบบแวบๆแล้วก็หายไป เช่นตอนที่เรารดน้ำต้นไม้อยู่ เราเห็นว่ายายเอี้ยงยืนอยู่ในครัว แต่พอเราหันมามองต้นไม้แค่เพียงเสี้ยววินาที แล้วมองกลับไปที่เดิม ยายเอี้ยงก็หายไปแล้ว หรือในบางครั้ง เราเห็นยายเอี้ยงยืนอยู่กลางสนามหญ้าข้างบ้าน พอเราหันไปมองอย่างอื่นแค่เพียงแวบเดียว แล้วหันกลับมา ยายเอี้ยงก็ไม่อยู่ตรงนั้นแล้ว เราจึงไม่มีโอกาสได้พูดคุยถามสารทุกข์สุขดิบของยายเอี้ยงเลย พ่อกับแม่ของเราก็คุยกันหลายครั้ง ว่าอยากจะหาโอกาสเข้าไปเยี่ยมเยียนตาชายกับยายเอี้ยงบ้าง แต่ดูตาชายไม่อยากต้อนรับใครเท่าไหร่นัก จนกระทั่งอยู่มาวันหนึ่ง แม่ก็ได้รับโทรศัพท์ทางไกลจากป้าตุ ป้าตุได้โทรมาหาแม่ เพราะผิดสังเกตที่โทรมาหาตาชายกับยายเอี้ยงหลายวันแล้ว แต่ไม่มีใครรับโทรศัพท์เลย ป้าตุกลัวว่าจะเกิดเหตุร้ายขึ้น จึงโทรหาแม่ เพราะอยากให้พ่อกับแม่ช่วยไปดูให้ แม่จึงเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นหลังจากที่ป้าตุเดินทางไปต่างประเทศให้ป้าตุฟัง ป้าตุยิ่งรู้สึกร้อนใจ จึงโทรหาญาติพี่น้องให้ทำทีมาเยี่ยมเยียนลุงชายกับยายเอี้ยงที่บ้าน ญาติที่ป้าตุโทรหาก็คือน้าแพร น้าแพรเป็นหลานชายของยายเอี้ยง ตอนที่น้าแพรยังเรียนหนังสืออยู่ ก็เคยมาอาศัยอยู่ที่บ้านของป้าตุ พอน้าแพรมาถึง ตาชายก็มาต้อนรับ ตาชายบอกกับน้าแพรว่า ยายเอี้ยงไปอยู่เมืองนอกกับป้าตุ นั่นเป็นพิรุธที่ทำให้เราตัดสินใจแจ้งตำรวจ ซึ่งก็ได้รับอนุญาตจากป้าตุเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สรุปก็คือ ตาชายพลั้งมือฆ่ายายเอี้ยง แล้วเอาศพของยายเอี้ยงไปฝังไว้สนามหญ้าข้างบ้าน ซึ่งอยู่ติดกับบ้านของเรานั่นเอง ตาชายถูกจับดำเนินคดีข้อหาฆ่าคนตาย ซึ่งก็ไม่มีใครรู้ว่าเพราะอะไร ตาชายถึงเปลี่ยนไปเป็นคนละคน เหตุการณ์ในครั้งนั้นทำให้บ้านของป้าตุ๊กกลายเป็นบ้านร้างไปในที่สุด และโชคร้ายจึงตกมาอยู่ในครอบครัวของเรา หลังจากที่รู้ว่ายายเอี้ยงถูกฆ่าตาย แล้วนำศพมาฝังไว้ที่สนามหญ้า เราก็อยู่อย่างหวาดผวา เพราะวันดีคืนดีก็จะได้ยินเสียงร้องไห้ดังมาจากทางบ้านของป้าตุ๊ และถ้ามองไปก็จะเห็นยายเอี้ยงนั่งร้องไห้อยู่ที่สนามหญ้า ซึ่งส่วนมากแล้วยายเอี้ยงจะมาปรากฏตัวในคืนที่มีฝนตก ไม่ใช่เพียงแค่คนในครอบครัวของเราเท่านั้นที่พบเจอผียายเอี้ยง คนที่อาศัยอยู่ในละแวกนี้ก็ต่างรู้กันดีว่าผียายเอี้ยงมักจะมากับฝน ถ้าเย็นย่ำค่ำวันไหนที่มีเค้าลางว่าฝนจะตก ทุกคนก็ต่างจะรีบกลับเข้าบ้านของตัวเอง เนื่องจากรู้ดีว่าผียายเอี้ยงจะมาปรากฏตัวให้ได้เห็น และในวันนั้นหมาก็จะเห่าหอนกันระงม แรกๆเราก็รู้สึกกลัวเหมือนกับคนอื่นๆถึงขนาดที่ว่าคืนไหนที่ฝนตกเราจะต้องไปนอนที่ห้องพ่อกับแม่ แต่พอนานวันเข้าความกลัวนั้นก็เริ่มหายไป กลายเป็นความรู้สึกสงสารและเวทนาดวงวิญญาณของยายเอี้ยง บางครั้งเราจึงแอบมาดูผียายเอี้ยงผ่านทางหน้าต่างห้องนอนของเรา เราเคยเล่าเรื่องราวของผียายเอี้ยงให้เพื่อนๆของเราฟัง จนเพื่อนๆขอมานอนค้างที่บ้านของเรา เพราะอยากเห็นผีตัวเป็นๆแต่อย่างที่บอกคือต้องมาในคืนที่ฝนตกเท่านั้น และก็ใช่ว่าจะได้เห็นตามที่คาดหวัง เหมือนกับว่าเรื่องเล่าของเราจะจุดประกายความคิดพิเรนพิเรนของวัยรุ่น ซึ่งเป็นวัยอยากรู้อยากลอง และไม่รู้ว่าเป็นความบังเอิญหรือโชคชะตาจัดสรรให้เป็นอย่างนั้น เพราะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่พ่อกับแม่ของเราต้องไปงานศพเพื่อนของพ่อที่ต่างจังหวัด สองสาม วัน แต่เราไปด้วยไม่ได้ เราจึงชวนเพื่อนๆในแก๊งของเรามานอนที่บ้าน ซึ่งมีอยู่สี่คน อย่างที่บอกว่าเรื่องของยายเอี้ยงเป็นที่สนใจของเพื่อนๆเราเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ประกอบกับโอกาสที่ผู้ใหญ่ไม่อยู่ และกิจกรรมที่วัยรุ่นยุคนั้นนิยมก็คือ ผีถ้วยแก้ว ดังนั้นพวกเราจึงเตรียมอุปกรณ์การเล่นผีถ้วยแก้วไว้ด้วย และแล้วช่วงเวลาที่เรากับเพื่อนๆรอคอยก็มาถึง ที่เราตัดสินใจเล่นผีถ้วยแก้วนั้นเป็นเพราะว่าช่วงนั้นไม่ใช่ฤดูฝน อีกทั้งสภาพอากาศในวันนั้นก็ไม่ได้มีวี่แววว่าฝนจะตกเลย แต่เราอยากให้เพื่อนๆรู้ว่า เรื่องที่เราเล่านั้นเป็นเรื่องจริง อยากให้เพื่อนๆรู้ว่าผียายเอี้ยงมีตัวตนจริงๆ และอยากให้เพื่อนๆเห็นอย่างที่เราได้เห็น เพื่อนๆจะได้เชื่อเรื่องที่เราเล่าให้ฟัง ณเวลานั้นเราคิดแค่นั้นจริงๆไม่เคยคิดเลยว่ามันจะมีเรื่องอะไรที่ไม่ดีตามมา ขณะนั้นเวลาเกือบๆจะเที่ยงคืนแล้ว พวกเราหยิบเอากระดาษที่เขียนเป็นกระดานผีถ้วยแก้วออกมา แก้วใบเล็กใบหนึ่งไม้ขีดไฟหนึ่งกล่อง เทียนหนึ่งเล่ม แก้วใส่ข้าวสารสำหรับใช้ธูปปักหนึ่งใบ ธูปสองดอกและเครื่องเซ่นเป็นข้าวกับไข่ต้ม ในใจของเราตอนนั้นรู้สึกตื่นเต้นมากเพราะไม่เคยทำอะไรแบบนี้มาก่อน กลัวก็กลัวอยากให้เพื่อนเชื่อก็อยาก จูนซึ่งขี้กลัวที่สุดในกลุ่มเปลี่ยนใจขอถอนตัวไม่เล่นและขอนั่งดูเฉยๆซึ่งพวกเราก็ไม่ได้ว่าอะไร ดวงกลางกระดานผีถ้วยแก้ววางบนพื้น เราจุดเทียนแล้วหยดน้ำตาเทียนลงบนพื้น จากนั้นก็ตั้งเทียน ไก่จุดธูปสองดอก ดอกแรกยื่นให้ขวัญปักลงบนเครื่องเซ่น ส่วนอีกดอกยื่นให้เรา เรารู้สึกใจวิววิวอย่างบอกไม่ถูกแต่ก็พยายามข่มใจตัวเองไม่ให้กลัว เรากล่าวอัญเชิญดวงวิญญาณของยายเอี้ยง ขอเชิญดวงวิญญาณของยายเอี้ยงที่สถิตอยู่บริเวณนี้ ให้มาสถิตอยู่ในแก้วใบนี้ด้วยเถิด จากนั้นเราก็เอาถ้วยแก้วไปอังเอาควันธูปแล้วเอาไปคว่ำบนกระดานผีถ้วยแก้วแล้วนำธูปปักลงในแก้วข้าวสาร จูนช่วยทำหน้าที่เดินไปปิดไฟภายในห้อง เมื่อไฟดับลง ห้องทั้งห้องจึงมีเพียงแสงสว่างจากเปลวเทียนเล่มเล็กๆเพียงหนึ่งดวง เราทั้งสี่คนใช้นิ้วแตะเบาๆที่ถ้วยแก้ว เรากล่าวคำว่าพุทธ ไก่กล่าวคำว่าโท ขวัญกล่าวคำว่าทา ดวงกล่าวคำว่ายะ ไปจนครบสามรอบ พุทโธทายะ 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 ในใจของเราก็ระลึกไปถึงยายเอี้ยงด้วย จากสภาพอากาศที่ไม่มีท่าทีว่าฝนจะตก จู่ๆก็มีลมแรงพัดเสียงดังหวีดหวิว พัดกิ่งก้านของต้นไม้ให้เกิดเสียงดังและไหวเอ็นตามลม ลมเย็นพัดเข้ามาภายในห้องจนเรารู้สึกได้ถึงไอเย็นของลมนั้น ว่ามันเย็นราวกับลมในฤดูหนาว แต่เปลวเทียนกลับไม่ไหวติงแม้แต่เล็กน้อย แสงฟ้าแลบวิบวับสว่างไสวเข้ามาภายในห้องเป็นระยะระยะ จูนกระโดดจากเตียงนอนลงมานั่งเกาะหลังของเราเอาไว้ เสียงหมาหอนก็ดังขึ้น ถ้วยแก้วที่พวกเราใช้นิ้วแตะไว้ก็เริ่มขยับทีละน้อย ตอนนั้นเรารู้สึกว่าหัวใจของเราเต้นแรงมาก ไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าเราตื่นเต้นหรือว่าเรารู้สึกกลัวกันแน่ เรารีบเอ่ยปากถามด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ ดวงวิญญาณที่อยู่ในแก้วนี้ ใช่ดวงวิญญาณของยายเอี้ยงไหมจ๊ะ ถ้าใช่ให้เดินไปที่คำว่าใช่จ้ะ ถ้วยแก้วขยับไปเองที่คำว่าใช่อย่างช้าๆตอนนั้นเราขนลุกไปทั้งตัวแล้วแต่ไม่กล้าที่จะบอกเพื่อนๆจูนที่นั่งเกาะหลังของเราอยู่ก็พร่ำบอกแต่ว่า พอเถอะเรากลัว หยุดเล่นเถอะนะ แล้วจู่ๆถ้วยแก้วก็ขยับไปที่คำว่าไม่ ขวัญถามดวงวิญญาณของยายเอี้ยงว่าทำไมยังไม่ไปผุดไปเกิด ถ้วยแก้วก็ขยับไปที่ตัวพยัญชนะรอเรือ เราทั้งสี่คนมองหน้ากันด้วยความสงสัย ยายเอี้ยงต้องการจะสื่ออะไร จู่ๆจูนก็ร้องกรีดขึ้นมา และแน่นอนว่าเราทั้งสี่คนปล่อยนิ้วจากถ้วยแก้วโดยที่ไม่ได้เชิญดวงวิญญาณของยายเอี้ยงออกก่อน จูนยกมือขึ้นชี้นิ้วไปที่หน้าต่างพร้อมกับพูดว่า ผี ผียายแก่ผมขาว พวกเราจึงหันไปมองพร้อมกัน ยายเอี้ยงผียายเอี้ยงจริงๆด้วย ยายแก่ผมขาวลอยอยู่ด้านนอกหน้าต่าง เราทั้งห้าคนแหกปากร้องลั่นบ้าน เราได้แต่กล่าวขอโทษขอโพยยายเอี้ยงอยู่อย่างไม่ขาด ผียายเอี้ยงค่อยๆหันหน้ามาให้พวกเราได้เห็นในสภาพใบหน้าที่ปูดบวม และลูกตาทั้งสองข้างก็หลุดออกมาห้อยต่องแต่งอยู่นอกเบ้า เราทั้งห้าคนพร้อมใจกระโดดขึ้นเตียงซุกตัวอยู่ในผ้าห่ม ผียายเอี้ยงยังคงปรากฏตัวอยู่นอกหน้าต่างไม่ยอมไปไหน จนกระทั่งเช้าวันรุ่งขึ้นพวกเราก็มาคุยกันถึงเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ ซึ่งปัญหามันอยู่ที่ว่าเราทั้งสี่คนที่แตะถ้วยแก้วก็ต่างเอามือจากถ้วยแก้วก่อนที่จะกล่าวเชิญดวงวิญญาณของยายเอี้ยงออกจากถ้วยแก้ว พวกเราตัดสินใจว่าคืนนี้พวกเราจะอพยพหนีผียายเอี้ยงไปนอนค้างที่บ้านของดวง เพราะพ่อของดวงเป็นเซียนพระภายในบ้านต้องมีของดีที่ช่วยปกป้องคุ้มครองพวกเราได้ พอไปถึงที่บ้านแม่ของดวงก็ถามพวกเราด้วยน้ำเสียงดุดันและออกไปในทางคาดคั้น พวกเราไปทำอะไรมาแต่พวกเราทั้งห้าคนไม่มีใครยอมรับ จนกระทั่งแม่ของดวงพูดขึ้นมาว่า ทำไมมีผู้หญิงแก่ผมขาวติดตามมาด้วย เราทุกคนแสดงพิรุธโดยการกระโดดไปหลบที่ด้านหลังของแม่ พวกเราจึงยอมเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดให้แม่ของดวงฟัง พวกเราจึงโดนดุเล็กน้อยก่อนที่แม่ของดวงจะพาพวกเราไปหาพระอาจารย์ที่วัด พระอาจารย์เองก็เห็นดวงวิญญาณของยายเอี้ยงเช่นกัน จึงได้รู้ว่าอันที่จริงแล้ว ยายเอี้ยงแกรอ รอวันที่ตาชายจะตายไปอยู่ในโลกหลังความตายกับแก และสิ่งที่พวกเราทำถือเป็นการลบหลู่ดวงวิญญาณของยายเอี้ยง ทำให้ดวงวิญญาณของยายเอี้ยงโกรธมาก โกรธถึงขั้นที่ว่ายายเอี้ยงจะเอาคนใดคนหนึ่งไปอยู่ด้วย พระอาจารย์ท่านจึงทำพิธีบังสุกุลเป็นบังสุกุลตายเพื่อต่อดวงชะตาให้กับพวกเราทุกคน หลังจากเหตุการณ์ในครั้งนั้นเราก็ไม่กล้าไปแอบดูผียายเอี้ยงอีกเลย และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดครับ ถ้าหากว่าชอบเรื่องนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และกดกระดิ่งจะได้ขึ้นแจ้งเตือนเมื่อมีเรื่องใหม่ๆมานะครับ